มีความสุขกับการพูดสายอีสานมากตอนแ,แรกๆเครียดมากเพราะว่าเข้าฉากวันแรกอะค่ะทีมงานอะช่างโฟมช่างไฟตะกลงตะกล้องเขาเป็นอิสานกันหมดนะคะพอเราพูดแล้วเขาหัวล้ออะทำไมมันแย่มากเลยใช่ไหมช่างไฟคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าแถวบ้านนี่ว่าวิบัติคับพี่ <c oughs> มันแย่ ทำไมทำยังไงดีเพราะว่าเวลาเล่นละครค่ะคือพูดทั้งฉากเนี่ยมันเยอะแล้วมันยาวต้องจำทั้งหมดแล้วมันมันไม่ง่ายอะ่ะนี่แหละครับเป็นอะไรที่ต้องยอมรับพี่เบนเลยพี่เบนเป็นคนเก่งมากซึ่งแบบถ้าให้ผมพูดผมคงแย่เหมือนกันนะเพราะลองลองลอง,ลองพูดตามพี่เบนดแบบแบบูยังแบบยังยังยากเลยแต่คือแบบพี่เบนเป็นคนที่เก่งมากจะมีอีกคนที่ได้ที่ได้พูดคือออฟกระลอกน้อยซึ่งเล่นเป็นน้องน,อน้อง,น,องน้องชายของพี่เบนนะซึ่งแบบ เก่งทั้งคู่เลยอ่ะแบบแบบว่าอิจฉามากถ้าเกิดเป็นเราเราคงแย่อะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องให้เครดิตตรงนี้ไปแม่นแล้วจังพี่พ้าเนี่ยนะหาไดีขนาดน,นี้เนี่ยกบุญโขแล้วพ่อ <c oughs> <ไ>อ้อไม,ไม้ฮไม่วาอีหลีนะขั้นพลาดจากคุณวิทย์ไปพี่คิดดิก็พี่ที่หานายลอยลูกเทศรษฐีอย่างนี้ได้อีก <c oughs> เป็นพ่อนางเอกครับเป็นพ่อนางเอกชื่อมิ่งครับ จะพูดสุพรรณเพราะว่าเราเป็นลิเกเก่ามาได้เมียแถวเนี่ยอีซาอออยาค่ะในเรื่องนี้เล่นเป็นรับบทเป็นสร้อยค่ะเป็นแม่ของนางเอกค่ะอ๋อครับว่าในเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นไม้ออ1 1> อฟหนึ่งอ๋อเอฟสองครับ <c oughs> รับบทเป็นไม้นะครับก <c oughs> ็คือน้องพี่เบ้นน้องฟ้าใสนะครับผม and feeling like P D hey, my glasses on out the door i'm gonna hit this city Let's before go. i leave brush my teeth with a bottle of jack cuz when i leave for the night i ain't coming back i'm talking, talking penny on our time.